รีวิวเหรียญก่อนส่งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสั้นๆ รีวิวเหรียญให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้ซื้อขายได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ยืนยันนะครับ ซื้อขายได้จริงนะครับ ผมก็ใช้เฟซนี้ Facebook ใหม่อันนี้นะครับ ในการลงขายเหรียญในกลุ่มต่างๆนะครับ เหรียญชุดนี้ผมลงขายในกลุ่ม มันจะมีกลุ่มซื้อขายอยู่นะครับ ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ชุดนี้ผมขายออก เก้าร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับ ก็ค่าเหรียญจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เก้าร้อย บาทของลูกค้าผมอ่ะเขาได้อะไรไปบ้างนะครับ เหรียญแรกนะครับ ได้เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งเหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งเหรียญ เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อีกหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีเหรียญสิบบาท ปีสี่หนึ่ง อีกหนึ่งเหรียญ ปีสี่สอง หนึ่งเหรียญ ปีสี่สาม หนึ่งเหรียญ แล้วก็ปีสี่สี่นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนที่พบเจอกันจริงๆนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ ใครไม่เชื่อก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะขายได้นะครับ แค่บางเหรียญเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ทั้งทางเพจและ Facebook นะครับ